สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าพนักงานที่มีศักยภาพเนี่ย เขาจะมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างครับ ที่เอาประเด็นคำว่าศักยภาพมาคุย เพราะว่าเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมามีโอกาสไปคุยกับคือสัมมนาเนี่ยนะฮะกับเรื่องของบริหารผลงานกับกลุ่ม ลูกค้าบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะ มีการสอบถามแล้วก็ผมเองก็ถามไปนะว่า พวกเราในคลาสเนี่ยคิดว่าพนักงานที่มีศักยภาพ คนนั้นจะต้องมีคุณลักษณะหรือมีคุณสมบัติ หรือแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาให้เราเห็นบ้าง ถึงจะเป็นคนที่เรามองว่าเนี่ยคือมีศักยภาพ ก็คือ potential ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ เชื่อไหมครับว่าคำตอบที่ออกมานี่ไปคนละทางเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าก็ต้องเป็นคนที่มีความเก่งไงเนี่ยเราเรียกว่าคนมีศักยภาพ บางคนก็บอกว่าทำงานได้ตามเป้าหมายที่เรามอบหมายนี่แหละ ถือว่ามีศักยภาพแล้ว นะครับ บางคนก็บอกว่าต้องมองไปไกลๆ มีเป็นอนาคตสำคัญขององค์กร นี่คือพนักงานที่มีศักยภาพ ประเด็นคือถ้าเราจะมีระบบเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง performance management บริหารผลงาน ถ้าเรามีปัจจัยเรื่องศักยภาพใส่เข้าไปแล้วผู้จัดการของเรายังมองคนที่มีศักยภาพแตกต่างกันแบบเนี้ย ผมว่าประเมินหรือบริหารผลงานกันยากมาก นอกจากนั้นเรื่องของ talent management ก็อีกเรื่องหนึ่ง เรามักจะมองคนที่เป็น talent ที่ศักยภาพเป็นหลัก ดังนั้นถ้านิยามคำว่าศักยภาพของผู้จัดการทุกคนในบริษัทยังมองต่างกันเนี่ยนะฮะ talent ของเราก็จะออกมาแตกต่างกันอีก บางคนก็ชี้ไปนี่ talent ของคุณ แต่ผมว่านี่มัน สำหรับผมนี่เป็นคนธรรมดาเลย ไม่เห็นจะเป็น talent ตรงไหน สาเหตุก็เพราะว่าเรานิยามคำว่าศักยภาพเนี่ยแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ยิ่งในยุคนี้ที่เราพูดถึง talent พูดถึงการเก็บรักษาคนเก่ง คนที่มีศักยภาพเนี่ย คนไหนล่ะที่เราควรจะเก็บรักษาคนไหนล่ะที่เราควรจะบริหารคนเก่ง คนเก่งของเรามีองค์ประกอบอย่างไรนะฮะ แน่นอนผลงานต้องดีพฤติกรรมต้องเด่น อีกอันหนึ่งก็คือศักยภาพต้องสูงอย่างเงี้ย คำว่าศักยภาพสูงแปลว่าอะไรสูงกันแน่ วันนี้เราก็เลยหยิบประเด็นนี้มาหารือกันมาคุยกันนะครับ คำว่าศักยภาพเนี่ยถ้าเราแปลความหมายของมันนะครับ ถ้าท่านลองไปเปิดพจนานุกรมดูก็ได้นะครับ ความหมายมันแปลว่าเรื่องของอนาคตนะฮะ ก็คือจะมีคำว่า future เข้ามาปะปนกับคำว่าศักยภาพด้วย เอานิยามจาก พจนานุกรมมาดูเลยนะครับ ก็คือศักยภาพเนี่ยแปลว่าภาวะแฝงอำนาจหรือคุณสมบัติที่แฝงอยู่ในสิ่งต่างๆที่ ทำให้พัฒนา ได้นะฮะ ถ้าเราเอา potential มาก็คือความมี ความสามารถในการที่จะเติบโตไปในอนาคตได้ ดังนั้นถ้าเรายึดเอานิยามคำนี้เป็นที่ตั้งเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าพนักงานที่มีศักยภาพ เราก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าเป็นพนักงานที่มีอำนาจแฝง มีคุณสมบัติที่แฝงอยู่ในตัวที่สามารถจะพัฒนาไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆ รวมทั้งพนักงานคนนั้นจะต้องสามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับบริษัทหรือให้กับองค์กรเราได้ด้วย อันนี้แหละครับ ถึงจะเรียกว่าพนักงานคนนั้นเป็นคนที่มีศักยภาพ เพราะฉะนั้นเวลาเรานิยามคำพวกนี้เราก็ต้องมากำหนดคุณสมบัติอีกว่าอ้าวแล้วบริษัทเราล่ะสำหรับพนักงานที่มีศักยภาพควรจะมีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งตรงนี้ผมยืนยันนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่แต่ละบริษัทจะต้องมีการกำหนดคุณลักษณะหรือแม้กระทั่งปัจจัยที่บ่งบอกถึงความมีศักยภาพของพนักงานนะครับ เราจะได้ตัดสินเราจะได้ประเมินถูกว่าใครคือผู้ที่มีศักยภาพตัวจริงของเราไม่ใช่ต่างคนต่างมอง นั้นเรามาดูโดยทั่วไปแล้วกันนะครับเรื่องของปัจจัยทางด้านศักยภาพที่องค์กรมักจะเอามาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาศักยภาพพนักงานก็คือ หนึ่ง ผลงานย้อนหลังของพนักงานคนนั้น ผลงานย้อนหลังจะต้องไม่แบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆ ผลงานย้อนหลังสำหรับพนักงานที่มีศักยภาพเนี่ยจะต้องรักษาระดับผลงาน ไม่แค่เพียงรักษานะฮะ ผลงานจะต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลานะถ้าเราดูผลงานย้อนหลังสัก สามถึงห้า ปี เราจะเห็นเลยว่าผลงานเขาอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเติบโตได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนนี้มองผลงานนั่นแปลว่าเขามีพลังแฝงอยู่ในตัวที่จะสามารถสร้างผลงานให้กับองค์กรได้ในอนาคต พัฒนาต่อได้ไปอีกไกลเลย นี่แหละคือตัวอย่างของพนักงานที่มีศักยภาพสูงในปัจจัยแรกนะครับ คือปัจจัยทางด้านผลงาน ปัจจัยตัวที่สอง เนื่องจากว่าพนักงานที่มีศักยภาพ คำว่าศักยภาพเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับอนาคตที่ดีขึ้น ดังนั้นคุณสมบัติแบบไหนของพนักงานล่ะครับ ที่จะทำให้อนาคตของบริษัทดีขึ้นได้ อันนี้ก็คือตัวที่สองนะฮะ คุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับอนาคต เช่น มีความคิดสร้างสรรค์ นะ ก็คือคนที่มักจะคิดอะไรใหม่ๆออกเสมอ เวลามีปัญหาก็จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่หาวิธีการแก้ไขปัญหาได้เสมอ นั้นเรื่องของปัจจัยที่มันเกี่ยวเนื่องกับอนาคตก็เช่น มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะครับ หรือที่เราเรียก initiative หรือ creative thinking ก็ได้นะ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาวางแผนแก้ไขนะ มองไกลๆ visioning อย่างเงี้ย อันนี้คือ คุณสมบัติสำคัญเลยของพนักงานที่มีศักยภาพ คือไม่ใช่ อะไรทุกอย่างก็อยู่แค่ตามนี้อยู่ตามแผน เป็นไปตามกรอบ คิดออกนอกกรอบไม่ได้ อันนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มีศักยภาพสูงสำหรับองค์กรนะฮะ ปัจจัยตัวที่สามก็คือสามารถเปิดใจ ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างดี รวมถึงเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงซะเองด้วยซ้ำไป คือต้องมองเลยนะให้ให้ชัดเจนมองให้ขาดเลยว่าอนาคตมันคือการเปลี่ยนแปลงแน่นอน องค์กรของเราบริษัทของเราคงจะอยู่แบบนี้รักษาสภาพไว้แบบนี้ผมว่าอนาคตเราก็คงจะถอยหลังไปเรื่อยๆ ถ้าเรารักษาแค่สภาพเดิมนะฮะ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้องค์กรเติบใหญ่ เราก็ต้องการพนักงานที่มีศักยภาพสูง นั่นแปลว่าพนักงานคนนั้นก็ต้องปรับตัวรับต่อการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งหยิบเอาการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจริงในโลกนี้เอากลับเข้ามาใช้กับการทำงานของบริษัทเราเอง นี่แหละฮะคือคนที่มีศักยภาพ อันนี้คือตัวที่สามนะครับที่เรามักจะคุยกันก็คือเรื่องของ Open Mindedness เรื่องของ Change Management Adaptability เนี่ยนี่คือตัว competency หลักๆ ตัวที่สามที่เกี่ยวข้องกับศักยภาพพนักงาน ตัวที่สี่นะครับก็คือสามารถที่จะสร้างทีมงานทีมเวิร์กได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ อันนี้ถือว่าสำคัญนะครับในการที่คนคนหนึ่งจะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่อนาคตที่ดีเนี่ยเขาไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เขาจะต้องเป็น leader เขาจะต้องเป็นคนที่สามารถทำให้คนอื่น รู้สึกว่าเออมีแรงบันดาลใจเนาะมีพลังในการทำงาน อีกหน่อยถ้าเขาโตไปในสาย management คนที่มีศักยภาพในแง่ของ manage เรื่องของ leader ก็คือการสร้าง teamwork การสร้างแรงจูงใจให้กับคนอื่น เรื่องของการสื่อสารที่ดี สิ่งเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานที่เป็น soft skill ซึ่งคนที่มีศักยภาพอะครับควรจะต้องมีติดตัวนะโดยเฉพาะเรื่องของการมี อี คิว นะฮะ อี คิว ก็คือ emotional quotient นะครับก็คือความฉลาดทางอารมณ์ คนที่มีศักยภาพสูงเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย พูดคุยปรับตัวเองได้เร็วนะเพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายแล้วจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น พร้อมที่จะดึงให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยสร้างอนาคตไปพร้อมกับเรา นี่คือปัจจัยง่ายๆที่อาจจะต้องเอาไปต่อยอดอีกนิดนึงนะฮะว่า สี่ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยท่านจะดึงเอา competency ตัวไหนจะไป matching กับ competency ตัวไหนที่อยู่ในบริษัทเราได้บ้าง ฉะนั้นโดยหลักก็คือถ้าเราดู core competency เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะสามารถกำหนดได้ว่า core competency ตัวไหนที่ถือว่าเป็นพฤติกรรมหลักปกติที่ต้องมี core competency ตัวไหนที่ถือว่าตัวนี้น่าจะเป็นศักยภาพสำหรับวัดศักยภาพพนักงานนะฮะ ฉะนั้นถ้าเรา judge ง่ายๆ ก็คือ competency ตัวไหนที่เกี่ยวเนื่องกับอนาคตที่ดีขึ้น ก็ควรจะไปผูกกับศักยภาพ หรือกรณีที่ core competency เรามีไม่ครบถ้วน ไม่สามารถจะดึงเอา competency ที่เกี่ยวข้องกับ potential ออกมาได้ เราก็ต้องสร้าง competency ตัวใหม่ขึ้นมานะหรือว่าแตกยอดออกไปจากตัวเดิมก็ได้ว่าถ้า competency ตัวนี้เราจะมองศักยภาพอย่างเช่นเรื่องของ Service Mind นะครับ มันอาจจะไม่ได้เห็นศักยภาพ เพราะว่านี่คือ competency หลักที่พนักงานทุกคนต้องแสดงให้เห็น แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วคนที่มีศักยภาพที่มันเกี่ยวข้องกับ Service Mind เนี่ยเราจะดึงยังไงออกมาได้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ อี คิว อย่างที่คุยไป เรื่องของการกระตุ้นจูงใจการโน้มน้าวคนอื่นให้เห็นคล้อยตาม สิ่งเหล่านี้เราสามารถต่อยอดไปจากตัว Core Competency เดิมของเราได้นะครับ เพื่อดึงเอาปัจจัยศักยภาพออกมา ดึงออกมาแล้วเราจะได้สามารถเอาปัจจัยเหล่านี้ครับไปประเมินหา Talent ไปประเมินหา Successor ไปประเมินหาจุดต่างที่เราเรียกว่า Gap เพื่อพัฒนาศักยภาพ พัฒนาพนักงานที่มีศักยภาพสูงเนี่ยให้เขาเติบใหญ่ต่อไปในองค์กรเพื่อที่ให้เขาพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้กับบริษัทนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องตกลงแล้วก็เห็นชอบร่วมกันในองค์กรเดียวกัน เพื่อให้มองไปที่จุดเดียวกันว่า พนักงานที่มีศักยภาพสูงของเรานั้น มีคุณสมบัติอย่างไร ก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียนะครับในการที่จะไปเฟ้นหา Talent เฟ้นหา High Potential ในบริษัทของเรานะครับ ก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ